สวัสดีครับ ผมเล่สายล่า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับ เบ็ดกับเบ็ดชุดเก่าแล้วครับ 50 คันครับ แล้วก็เหยื่อกับเหยื่อเขียดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ฟ้าวไปใส่เลยนะครับ มาก่อนมันสิค่ำ <laughs> ไป ไปลุยกัน ครับ คลิปนี้ผมก็สิมาบอกเทคนิควิธีการใส่เบ็ดเหยื่อเขียดนะครับ ใส่จังใดมันจังสิได้ตัว ใส่จังใดมันจังสิหมานนะครับ ผมก็สิมาบอกเคล็ดลับนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับจากประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือ พี่น้องเห็นหม่องว่างๆจังซี่นะครับ หม่องบ่มีข้าวบ่มีหญ้า พี่น้องบ่ต้องใส่เด้อครับ ให้ใส่หม่องที่แบบ มันมีช่อง ช่องจังซี่นะครับนี่ ช่องแบบจังซี่นะครับนี่ ให้เฮาใส่แบบช่องจังซี่นะครับ คันเฮาไปใส่หม่องน้ำกว้างๆ หั่นปลาบ่กินนะครับ ปลาค่อใหญ่มันสิบ่ค่อยกิน กินก็กินตัวน้อยนะครับ ตามจากประสบการณ์ของผมนะครับ ให้พี่น้องใส่แบบนี้มีช่องจังซี่นะครับ บ่ต้องแหวกหญ้าก็ได้ครับพี่น้อง ถ้ามันมีช่องจังซี่เฮาอย่าไปแหวกหญ้าครับ คันเฮาแหวกหญ้า ปลาค่อใหญ่มันสิบ่ค่อยมากินเบ็ด ก็คือว่ามันระแวงครับ มันฮู้ว่ามีการรื้อหญ้ารื้อหยัง มันสิระแวงครับ ให้พี่น้องแบบว่า คิดว่าหม่องนี้มันมีช่องให้เฮาหย่อนเบ็ดลงได้เด้อครับ นี่ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่วิธีการเกี่ยวกับผมเคยบอกแล้วนะครับ นี่เกี่ยวแบบธรรมดาเฮาเนี่ย เกี่ยวเข้าไปข้างครับ นี่ครับ มันมีช่องสิให้พี่น้องใส่ลงไปในช่องเลยนะครับ บ่ต้องแหวกครับ ถ้าแม่นสุภาษิตเพิ่นก็สิว่าแหวกหญ้าให้งูตื่นครับ มันก็คือกันนะครับนี่ เฮาแหวกปุ๊บ ปลาที่มันลอยอยู่แถวนี้ มันซุ่มอยู่แถวนี้ ปลาช่อนมันซุ่มอยู่แถวนี้ มันก็สิตื่นนะครับ ให้พี่น้องบ่ต้องแหวกนะครับ เพราะว่าการใส่เบ็ด คันเฮาแหวกปุ๊บ มันก็เสียงดังตุ้มตามตุ้มตาม เฮ็ดให้ปลามันหนีนะครับ คันเฮาบ่แหวกปุ๊บ เฮาหย่อนเหยื่อลงปุ๊บ ดีบ่ดีมัน เฮาหันหลังให้มันซัดตามเลยนะครับ นี่จากประสบการณ์นะครับ ไปใส่ไอ้หลังต่อไปเลยครับ นี่ครับ ช่องจังซี่ให้เฮาใส่เลยนะครับ บ่ต้องแหวกครับนี่พี่น้อง บ่ต้องแหวก คันเฮาแหวกปลามันตื่นเนาะครับ ให้เฮาหย่อนใส่เลยครับ หม่องใดมีช่องว่างให้เฮาใส่หม่องนั้นครับ เว้นระยะห่างเอาครับ นี่มันจะมีช่องอยู่จังซี่ เฮาบ่ต้องแหวกนะครับ รับรองว่าหมานครับ นี่ครับ ผมสิบ่ได้แหวกช่องนะครับ ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาตินะครับ เวลานั้นเขียดเขาก็จะดิ้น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 เกาะหญ้า ขึ้นหญ้าก็บ่เป็นหยังครับ ปลามันก็สิลอยมาเห็นเอง มันก็สิชาร์จเหยื่อเองนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ รอบทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับนี่ครับ น้ำก็เริ่มท่วมข้าวแล้วนะครับนี่ ข้าวก็อยากงามอยากงาม แต่น้ำก็มาแล้วนะครับ หลังใส่เสร็จผมก็ย่างไล่กลับเบิ่งนะครับ แต่ว่าเกิดหยังขึ้นกับเบ็ดคันนี้ครับพี่น้อง โอ้ มันโน้มลงพื้นเลยนะครับนี่ โอ้ สงสัยเป็นปลาค่อใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันครับ มันสิหมานบ่หมานนี่ อื้อ สิประเดิมให้บ่นี่ครับ อู้ มีโตอยู่ครับ มีโตอยู่ครับพี่น้อง เอา ใส่เลย มีโตอยู่ครับ จะเป็นปลายังไงผมก็บ่ฮู้กันครับ เอา นี่ล่ะ โอ้ พี่น้อง เป็นปลาไหลครับ ปลาไหลกินเหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็ผมสิว่าสันนิษฐานว่าเป็นปลาไหล ผมเอามือค้ำลงไปนะครับ มืองมลงไปมันเป็นฮูครับ มีฮูนำ แต่ผมก็ <laughs> อาจจะเป็นงูก็ได้ เพราะว่างูก็กินเขียดคือกันครับ งูก็กินเขียดดีกัน แต่ว่า <laughs> พี่น้องเห็นผมเห็นจั่งใดนี่ มันมีฮูครับพี่น้อง มีฮูนี่นี่ เป็นฮูครับ น่าจะเป็นปลาไหล เพราะมันดึงเข้าฮูมันพอดีครับนี่ โอ้ย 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 มันคือปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ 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 มันสู มันสูพี่น้อง เห็นไหมบัดนี้ ดึงเลยเหรอขึ้นนะ อึ๊บ อุ้ย อู้ หลุด เสียดายครับ หลุดครับ โอ้ ครับ เมื่อผมฮู้ว่ามันเป็นปลาไหลแล้วมันมีฮูอยู่นะครับ มันกินแล้วมันดึงลงฮูนะครับ ผมก็สิลองใส่แบบ ใส่ให้มันได้ตัวเลยนะครับ ปลาไหลนี่ ผมก็สิเกี่ยวเบ็ดแบบใหม่ แบบสิหย่อนลงฮูมาเลยนะครับ นี่ครับ ว่าไอ้ปลาที่มันกินเบ็ดผมเมื่อกี้มันเป็นปลาไหลนะครับ ได้จับหัวมึงอยู่ครับ แล้วก็มีรู มันเอาเบ็ดเข้าไปในฮูนะครับ ผมก็เลยสิใส่สูตรแบบว่าให้มันกินไปเลยครับ ตัวนี้ให้ปลาไหลกินไปเลยนะครับ ใส่ปากฮูเขาเลยครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับ โอ้ ครับพี่น้อง หลังมาก็มีเสียงตามๆ แล้วครับ ดุบดับดุบดับอยู่ มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาหยังครับ นี่ตาแดงๆ โอ้โห งวบอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ เป็นปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกกินเหยื่อเขียดครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่แค่ไล่กลับซื่อๆ นะครับนี่ อื้อหือ ปลาดุกกินเหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง อื้อหือ เหลือง ดุกนี่กินเหยื่อเขียดครับ หมานแล้วครับ แต้มแรก ไล่กลับซื่อๆ นะครับ ปลาดุกมันหิวแฮงแล้ว คือมันกินเหยื่อเขียดครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ผมก็ได้ออกมายามเบ็ดนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับว่าสิหมานบ่หมานครับ บ่กินครับ หลังสองก็บ่กิน โอ้ หลังสามพี่น้อง โอ้ ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่เลย ช่อนใหญ่ครับ โอ้ บินตามๆ เลยครับ มีแต่เสียงมาแต่ไกลเลยพี่น้อง เห็นบ่เลยครับ โอ้ ใส่โลเลยครับพี่น้อง ช่อนใหญ่ใส่โลเลย นี่ครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับ ครับ ปลดกันเลยนะครับ นี่ นี่ครับ เรียบร้อย แต้มที่สามมาแล้วครับ นี่ ปลาค่อคือเก่าแล้วครับ นี่พี่น้อง ครับ ครับ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ ค่ออีกแล้วครับ ใส่สวย เข้าเบ้าตาเบิดทุกตัวนะครับเนี่ย แต้มที่สามมาแล้วครับ นี่ ปลาค่อคือเก่าแล้วครับ นี่พี่น้อง ครับ ครับ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ ค่ออีกแล้วครับ ใส่สวย ครับพี่น้อง แต้มนี้ก็ได้ปลาแปลกๆ นะครับ มันปลาแปลกๆ เลยครับ ปลาตัวนี้ นี่ครับ เป็นปลาเสี้ยมนะครับ โอ้โห ใสสวยเลยครับ เนาะ ปลาเสี้ยมนะครับ โอ้โห หลุดครับ <laughs> กินอย่างอื่น เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเสี้ยม ตัวนี้เลยครับนี่ ปลาเนื้อยังเสียบเลยครับ ใสสวยเลยครับนี่ ครับพี่น้อง มีเสียงดัง โอ้ มีฮอดอนาคอนดาพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ดิ้นตวบตวบตวบหยวบหยวบอยู่ ผมว่ามันอันนั้น <laughs> ว่ามันปลาคอใหญ่ฝ่าวมายังครับพี่น้อง เป็นอนาคอนดา โอ้ ไหนน้องมันพี่น้องเลย สองเด้งพี่น้อง พี่น้องสองเด้ง ได้ทั้งงูได้ทั้งปลาครับ ผมจะเอาอันไหนก่อนครับพี่น้อง <laughs> มีถอดงูมีหอดปลา มันมากินปลาในเบ็ดผมอีกทีนึงครับ โอ้ ผมต้องซ้ำแหละตัวหนึ่งแหละ ครับ สองเด้งครับมื้อนี้ แต้มที่นาที 18 นะครับ สองเด้ง <laughs> โอ้ เด็ก <laughs> เฮ้ย มันหลุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ หลุดไปแล้วครับ เป็นงูเหลือมออก <laughs> คืองูอย่างอนาคอนดา กินเหยื่อ <laughs> มันจะมากินหอดปลาในเบ็ดผมนะครับ ผมก็เลยแย่งเอาปลาขึ้นมานะครับ ครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ มันมีแต่หนาม มันบ่มีหม่องตั้งกล้องเลยครับ เอาอีกแล้วครับ หลังที่ผมไถ่เมืองหัวค่ำที่ผมย่างขากลับนะครับ ก็เป็น ผมก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นปลาไหล ผมก็เลยใส่เบ็ดแบบมันเป็นเหยื่อปลาไหลนะครับ ผมแทบแนมหาคันเบ็ดบ่พ้อเลยครับนี่ครับ เห็นแต่ เห็นนิดเดียวนี่ครับ จมน้ำไปเบิดเลยครับ มาลุ้นมากันนะ <coughs> จะอยู่ปะ ลุ้นกันเลยครับ เดี๋ยวนี้สิอยู่วะครับ หัวค่ำเขาก็ยามไปรอบนึงแล้วมันก็กินอยู่นี่นะครับ ข้ามไปเห็นหูมันอยู่ รอบนี้สิอยู่ปะครับ ใช่ละ ใช่ โอ้ เที่ยวนี้อยู่อยู่ครับพี่น้อง ปลาไหลอีหลีครับ ปลาไหลใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอ้ ผมเอาจนได้ครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับ ปลาไหลครับตัวนี้ครับ ครับ ผมเอาจนได้ ผมว่าแล้ว ผมว่าผมค้ำถึงรอบแรก มันก็มีฮูนะครับ ผมเลยใส่แบบเหยื่อนี่ครับ เหยื่อแบบเกี่ยวอีกแบบหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ใส่ใหญ่ใส่ยักษ์เลย ปลาไหลยักษ์ครับนี่ ใหญ่แฮงครับตัวนี้ โอ้ เอาเป็นเมตรเลยครับ นี่เขาเต็มปากเลยครับ เบ็ดผมเอาอยู่นะครับ ครับ คืนนี้ถือมานับเบิ่งนะครับ ว่าคืนนี้ผมได้ยอดรวมจักโต จักแต้ม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้ครับ แปด เก้าแต้มครับ กับปลาไหลยักษ์ ปลาไหลใหญ่ครับ ก็ได้เก้าแต้มแล้วครับ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกเอาเก็บไว้แล้วครับ ก็คือนี่ผมสรุปรวมได้เก้าโตนะครับ เก้าแต้ม ปลาดุกหนึ่ง ปลาไหลหนึ่ง ครับ พี่น้อง ครับ ประมาณตี 4 ผมก็ได้มายามเบ็ดนะครับ ครับ ไปลุ้นกันเลยครับว่าผมสิหมานบ่ครับ เนี่ยก็บ่กินนะครับ เนี่ยบ่กิน โอ้ พี่น้อง พี่น้อง สุดยอดแล้วครับ โอ้ย ยุบยุบเลยท่าน โอ้โห นี่เลยครับพี่น้อง โอ้โห ใส่สวยเลยครับ ปลาช่อนใส่สวยเลย ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ครับ มันหมานครับ แต้มแรกครับ ของแนมเห็นโตเลยครับ แนมเห็นโตมาเลยครับ อย่างชัดเจนเลยครับ น้ำใสครับ โอ้ ช่อนไปสวยเลยครับ โอ้ โอ้ งามเลยครับปลา อู้ หลุด น้ำใสๆ พี่น้อง แนมเห็นโตเลยครับ แนมเห็นโตมาเลยครับ อย่างชัดเจนเลยครับ น้ำใสครับ โอ้ ช่อนไปสวยเลยครับ โอ้ โอ้ งามเลยครับปลา อู้ หลุด ครับ แต้มสองสำหรับยามเช้าครับ เอามา โอ้ พี่น้อง เป็นปลาแปลกๆ ครับ ปลาตองครับ อื้อหือ โอ้ ใส่อย่างนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่แฮงครับ อื้อหือ ตองก็กินอันนี้นะครับ นี่เลยปลาแปลกๆ ครับ โอ้ย ตัวนี้ตายครับพี่น้อง ตายครับ โอ้ ครับพี่น้อง ติดเลี้ยงหลังเลยนะครับ ทำหลุดอยู่นี่ครับ ดังตามๆ อยู่นี่ครับ โอ้โห โอ้ โอ้ย พี่น้อง เกี่ยวกอหญ้าเลยครับ นี่ โอ้ ใหญ่เลยครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง โอเคเลย นี่เลยครับ โอ้โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น ใส่สวยนะครับ เกือบโลนึง โอ้โห กินเหยื่อเขียดแล้วครับ หมายเก่า หมายเดิม ตรงนี้ครับพี่น้อง เช้านี้ก็มาลุ้นกันว่าผมได้ปลาจักตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว ก็เช้านี้ผมก็ได้ปลาเจ็ดตัวนะครับ ครับ บางคืนก็ได้เก้า ก็เป็น 16 ตัวนะครับ สำหรับรอบใส่เบ็ดไอ้หมายเก่าครั้งที่สามครับ ได้ 16 ตัวครับ ปลา <laughs> ตองนี้ครับ เหยื่อเขียด ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล่สายล่าเนี่ยด้วยครับ สวัสดีครับ